สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมารู้จักสิ่งที่ BZHORA ต้องการจะนำเสนอ
ก็ตามไป ก็จนไปถึงบ้าน
ในเรื่องของการทำธุรกิจ
คุยเอ้าไหนว่าจะจอดไหนว่าจะจอดไม่ได้จอด
ธุรกิจเหมือนกัน แต่ทำไมผลลัพธ์ถึงต่างกัน
ไม่เจอได้ไงเรา
เช่น
ผู้หญิงชุดขาวๆนั่งศาลใครจะไปกล้าจอดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนผมก็เล่า
เป็นเพื่อนกัน จบมาด้วยกัน เรียนคณะเดียวกันทุกอย่าง ความรู้ความสามารถ
แต่ว่าผมเจอเป็นผู้หญิง
อาจจะดีฝ่ายคนหนึ่งด้วยซ้ำ แต่ทำไมคนทางขวามือคือคนนี้นะครับ
ใครจะไปกล้าจอด
ถึงประสบความสำเร็จในธุรกิจ
บิดออกมาเลย
ได้ แต่ทำไมอีกคนนึง ต้องมานั่งดู
วันนั้น
ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ทั้งที่ทำเลขาย
เป็นเพื่อน
ทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่าง แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคืออะไรรู้ไหมครับ
กลับมาก็คือ
ดวงชะตาของท่าน
นั้นเดี๋ยวจน
ในดวงคนเราอ่ะ ก็จะบอกไว้ว่า
ข่าวมาว่า
ดวงของท่านเหมาะทำธุรกิจอะไร
กลางวันแทนไงครับก็น้าผมอะ
สูตร เอ็ม บี เอ
เขาออกมา
อาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมด บางท่านเรียนบริหารธุรกิจได้เป็นอย่างดีเลย
ทำเป็นศาลา
อันนี้ผมพูดถึงเฉพาะ เอ็ม บี เอ ก่อนนะครับ
ก็บูรณะ
อาจจะไม่ใช่
ศาลใหม่ใหญ่
อาจจะไม่ใช่
ก็ไหว้กันนะ
ประมาณนี้
แล้ว
อาจจะเป็นธุรกิจอย่างอื่น แต่เราพูดถึง เอ็ม บี เอ ก่อนว่า
ใหญ่
สูตรบริหารธุรกิจอาจไม่ใช่คำตอบทั้งหมด
ถูกรางวัลใหญ่
บางท่านเรียนรู้มาแล้ว แต่ทำธุรกิจอย่างหนึ่งไม่ได้ดี
ที่หนึ่งเลยเนี่ยใบหนึ่งตรงเนี้ยเป็นเจ้าแรกเลย
ทำตามสูตรทุกอย่าง แต่ทำไมถึงไม่เป็นไป
ศาลนั้นด้วยหรือเปล่า
ท่านอาจจะเป็นเหมาะกับ ธุรกิจอย่างอื่นก็ได้ หรืองานการ ทำงานประเภทอื่นที่สามารถสร้างรายได้กับท่านได้ อี พี นี้มีคำตอบครับ ในภพกระดุมพระ
ไม่รู้เลย
ท่านอาจจะไปเหมาะกับงานศิลปะ
ศาลเนี่ยจะเล็กมาก
เหมาะกับงานช่าง
บางทีผมพยายามสังเกตข้างในก็คือเหมือน
เหมาะกับงานนักดนตรี
เก่าๆ
สิ่งที่ท่านไม่ได้เรียนมา แต่ท่านก็สามารถเสริมได้ เพราะว่า เราจึงสามารถเรียนรู้ดวงเพื่อเข้าใจธรรมชาติของตนเอง
เป็นศาล บูชาอย่างเงี้ยครับ
ใน โหราศาสตร์ไทยนะครับ สิ่งที่กำหนดเราอ่ะ ก็คือ ภพกัมมะ กัมมะคือภารกิจชีวิต ถ้าท่านรู้ วันเวลาเกิดสถานที่เกิดที่แน่นอนน่ะ ท่านจะรู้เลยว่า ท่านตามทำตามภพกัมมะมีชะตาชีวิตตามหลักโหราศาสตร์ไทย แต่สิ่งที่โหราศาสตร์หรือดวงดาวไม่ได้บังคับ ก็คือภพกระดุมพระ บางคนน่ะ กระดุมพระเชื่อมกับ กัมมะ ก็ทำอะไรหยิบจับอะไรที่ ที่เป็นทั้ง ประมาณว่าเป็นสิ่งที่เขากำหนดไว้ให้ ก็สามารถได้ทรัพย์ทรัพย์สินได้มาอย่างง่ายดายแต่บางท่านน่ะ กระดุมพระกับกัมมะอาจจะไม่ได้ช่วมกันรวมไปถึงลาภะด้วยนะครับ แต่ลาภะอ่ะ ความหมายมีหลายอย่างอาจจะหมายถึงโชคลาภหมายถึงเพื่อนสนิท หมายถึงดีๆอย่างอื่นก็ได้ คราวนี้ถ้าอยากทำธุรกิจให้มีอยากจะหาธุรกิจดีกว่า ที่เหมาะกับดวงชะตาของท่าน อาจจะเป็นธุรกิจเสริมแต่อาจจะสามารถ
เพราะว่าผมปกติผมจะฟังกัน
ทำรายได้พอๆกับหรือมากกว่าธุรกิจหลักเอ้ยอาชีพหลักของท่านก็ได้
สมอไป อะไรผมก็จะฟังกันตลอดเวลา
ท่านก็ต้องมาเรียนรู้มาเรียนรู้นะครับเราจะผมจะเป็นคนแนะแนวให้ท่าน
จะบอกว่า จากที่ฟัง
ท่านก็สามารถ เรียนรู้พร้อมกันว่าดวงของท่านเหมาะกับ ธุรกิจอะไรสำหรับท่านที่อยากมีธุรกิจครับส่วนท่านที่อยาก ไม่ได้สนใจในธุรกิจอาจจะมองว่า ไม่สนแต่ว่า อะไรที่เพิ่มรายได้ผมว่าทำไปเถอะครับเศรษฐกิจอย่างเงี้ยทำนิดหน่อยอ่ะถ้าทำเหมาะกับดวงอ่ะก็จะได้ทรัพย์สินมา อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับ ผมเน้นไปที่ภพกระดุมพระถ้าถ้าท่าน เปิดโหราศาสตร์ไทยหรือหาที่ไหนก็ได้
คือเป็น
ภพเดือนแรกคือตนุภพเดือนที่สองคือกระดุมพระซึ่งเป็นศูนย์พาหะ
แต่ว่า
ศูนย์พาหะที่จะทำให้ชีวิตเราเคลื่อนต่อไปได้เราต้องมีทรัพย์สินไงครับ
ก็คือไม่
จังหวะของดาวมีผลต่อความธุรกิจธุรกิจ
คือโต
แต่สมมุติถ้าเกิดท่านไปตามไปทำตาม
คือ
ในเรือนที่สิบสองคือภพวินาศอ่ะ
คืออยู่ใต้ต้นไทร
ท่านก็อาจจะจมดิ่งได้อันนี้เราเปรียบเหมือนดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ก็ให้ผลดีแต่ว่าในในในคลิปนี้ผมเปรียบเหมือนดาวเสาร์คือโทษทุกทายดาวเสาร์วินาศก็คือพังทลาย แต่งานแต่งานที่เหมาะกับภพวินาศก็มีบางคนกระดุมพระเชื่อมกับภพวินาศเราก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับ
แถวเนี้ย
ของที่เสียหายดาวเสาร์อาจจะไปถึงของของเก่า ของที่เสียหายไปก็อาจจะได้ได้เงินสตังค์จากตรงนั้นได้ครับผมไม่ยากโหราศาสตร์ไทยมีทางออกให้เสมอ มาเรียนกับไปกับเรานะครับ
ก็ตอนนี้แกก็อายุเจ็ด
เดี๋ยวผมจะสอนท่านเอง
นี้
จากความรู้เรื่องดวงสู่การวางแผนธุรกิจอย่างมีเป้าหมาย ท่านไม่ต้องเรียนทั้งหมดครับ
ใช่ครับก็คือ
เราจะแนะแนวให้ท่านเฉพาะในส่วนนี้เท่านั้นเอง ท่านก็สามารถนำไปประกอบได้แล้ว แล้วจังหวะดาวแต่ละปีอ่ะเดี๋ยว ก็ค่อยว่ากันแต่ถ้าท่านทำตามนี้ เหมือนกับเป็นอาชีพเสริมก็ได้ถ้าท่านไม่อยากทำเป็นอาชีพหลักกลัวกลัวไปไม่รอดมีงานประจำก็อาจจะทำนี่ก็ได้ หรือบางคนอ่ะออกจากงานประจำมาทำธุรกิจเสริมเพราะว่า
อาจจะยังเจอไม่หมด
บางที ประมาณว่าถ้าบางบางท่านนะครับผมอาจจะมีดาวในภพกรรมะเป็นอุดมหาอุดเป็นมหาจักรอ่ะก็สามารถจะโหไปต่อได้ยาวๆเลย หรือในทักษะเป็นเด็กก็สามารถไปต่อได้ครับผมว่าโหราศาสตร์เราว่าดวงดาวเราไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก ให้ท่านมีทางออกชีวิตเสมอ แต่ถ้าท่าน
ตอนนี้ลูก
ไม่รู้ท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย มาเรียนรู้ไปกับเราและแก้ไปกับเราสิครับ
ฟังว่าเดี๋ยว
ก็เรียนรู้ดวงชะตาเพื่อวางแผนธุรกิจที่ใช่สำหรับคุณ ก็ ทำไมต้องเรียนรู้อ่ะเรียนรู้เรียนรู้ดวงชะตาแล้วธุรกิจประสบความสำเร็จ งานที่ทำเหมาะกับดวงดาวของท่าน ก็สำหรับท่านที่อยากรู้อยากวางแผนธุรกิจนะครับก็ ก็ประมาณว่า นี่นะครับผมติดต่อเราได้ที่แฟนเพจ ฮูโซนโหราหรือที่ ไลน์ Official แอท เจ็ดเจ็ดแปด อี วี เอช ยู อี เดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ตอนนี้เราค่อยๆทำทยอย อี พี ออกมาแล้วที่เกี่ยวกับภพกดุมภะ ท่านก็ไปเรียนรู้ได้ไม่เป็นดาวอาทิตย์ราหูค้นทรัพย์ เป็นยังไง แต่ว่าก่อนอื่นใดอ่ะ นอกจากเราจะเรียนรู้ไปกับท่านแล้วสอนท่านแล้ว เรายังตรวจสอบลัคนาให้กับท่านด้วยเพราะบางคน มั่นใจในเวลาเกิดตามสูจิบัติแต่ว่า ระหว่างนั้นหมอไปกินกาแฟ คุณหมอท่านอาจจะจีบสาวพยาบาลอยู่ลืมจดเวลามาจดที่หลัง ก็เราต้องมาตรวจสอบลัคนาก่อนครับท่านจะได้ธุรกิจอย่างถูกต้อง ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ทักมาได้ได้นะครับผม มาชมคลิปดีๆต่อไปสวัสดีครับ